วันนี้ก็อาการดีขึ้นเนาะ ดีขึ้นนิดหน่อยลูก หนูจ้า หนูก็ต้องรีบหายเด็มานี่มามานี่ ไม่ได้กินแม่แล้วเนี่ยอ่า หืม ท้องเสียด้วยนะเนี่ยโอ้ย ตูดเปื่อยหมดเลย หืม ทำไมก้นเปื่อยหมดเลยเนี่ย ท้องเสียลูก โอ้ย หืม ผอมก็ลองแล้วลูกเอ้ย ฮะ มาแม่นี่เช็ดให้มา แม่เช็ดหน้าให้มา จ้ะ เอาก้นมาแม่เช็ดให้มา ก้นมาแม่เช็ดก้นให้หนูมา เปียกหมดแล้วนะคนเก่ง นะมาลูกมา โอ้ยนอนแฉะหมดเลย อืม อืม ไม่สะบัดหรอกหรอกลูกไม่สะบัด หืม มานี่ลูกมา วาสนาเป็นยังไงบ้างลูกวันนี้ท้องเสียอ่ะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวก้นเปื่อยหมดเลยค่ะ อันนี้แม่เช็ดให้มา มาลูกมา หนูก็ หายไวๆหน่อยสิลูก จะได้กลับบ้าน หืม หืม มานี่ลูกมา มันเก่งมาแล้ว วันนี้มีท้องเสีย มานี่มามาแม่เช็ดก้นให้มา มานี่มามามา มาเร็ว วาสนามานี่มาลูกมา เดี๋ยวจะเอ้ยท้อง คนก็ ไม่ได้อยู่นิ่งเลย เอ๊ ทั้งโรงพยาบาลมีอยู่ตัวเดียวเนี่ยแหละอะ ฮะ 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 หืม อืม เป็นไงมั่งลูก มานี่มามามาหาแม่ตรงนี้มา มาตรงนี้มามามาตรงนี้มาตรงนี้ มาแล้วหาแม่ตรงนี้มามาเนี่ย อ่ามามามาเดินมา เดินมาเร็ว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  อาจะอาจะกลัว <laughs> กลัวถุงมือ คุณหมอบอกให้ใส่ถุงมือแล้วกลัวไปติดแมวที่บ้าน อ่า เขาไม่ได้กินเราเนาะมานี่ลูกมา อ่า อ่าเร็ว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 เขาไม่ได้กลิ่นมือเขาก็ไม่กล้ามาแล้วนะ เร็ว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  เออนี่มือแม่ไงเนาะ มือแม่ไงท้องเสีย กลัวแล้วกลัวกลัว เอออืม